ของกินข้างบ้านของเฮาเนาะครับเนาะ ก็ได้เป็นอาหารเมนูของเจ้าของนี่ละเฮ็ดไว้ครับผม นี่ ได้แล้วส่ำอยากกินปลาย่างมานี่แป๊บเดียวบักหอย หอยจูบ หอยเชอรี่เอามาปล่อยไว้มางมเอาเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตของกินข้างบ้านเฮาคือเก่าครับผม เพราะว่านี่ก็คือเฮาเริ่มจะตัดกล้วยม้วนนี้ออกไปแน่แล้ว แล้วก็จะมีลูกเพิ่นขึ้นมานี่ครับผมเริ่มขึ้นมาอีก สามสี่หน่อนะครับเนาะเฮาก็จังเอาไปขยายพันธุ์ต่อครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเลาะชมสวนนะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นต้นต้นหมากนะครับเด้อต้นหมากเอามาปลูกไว้ใส่ในกระถางหรือเป็นบ่อวงนี่ครับ นี่เบิ่งต้นกล้วยเฮาก็ตัดออก ตัดออกครับผมตัดต้นแม่เพิ่นออกเพราะว่าเพิ่นออกหน่วยแล้ว เป็นกล้วยหอมทองนะครับเด้อนี่เดี๋ยวจะพามาขยายพันธุ์สิได้อยู่ประมาณสามสี่หน่อครับผมนี่เฮาสิขยายเฮาก็สิจงต้นนี้ไว้นะครับต้นนี้เพิ่นสิอยู่กลางนะครับเนาะสองหน่อนี่สิจงไว้ข้างๆม้วนเฮาจะเอาออกครับเพราะเฮาจะเอาต้นกลางไว้เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นอยู่ในในบ่อวงเฮานะครับเนาะตรงนี้คือเฮาต้องเอาเพิ่นสองสามหน่อนี่ออกไปขยายพันธุ์ใหม่เฮาก็สิได้อีกสามสี่ต้นนะครับเนาะก็ได้เป็นเอาไปขยายพันธุ์ต่อนี่ครับผมต้นนี้ก็เป็นสะเดาเด้อพี่น้องเด้อสะเดาบ่ขมครับนี่สะเดามันโอ้เบิ่งเอาไว้ในบ่อวงเฮาครับทางนี้ก็จะเป็นพวกอีพุกข้าวหมกนะครับเนาะปลูกไว้ข้างๆบ้านเฮานี่ละพอได้มีของกินย่างมาให้มีหลากหลาย นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นสวนเฮาเด้อครับเด้อก่อนเฮาสิไปเลาะข้างบ้าน มาให้อาหารปลาซะก่อน มาเบิ่งอาหารปลาเฮาให้อาหารปลาเอานำแน่อู้นครับเบิ่งทีละคักเลยพี่น้อง นี่ครับผมนี่ก็เป็นอาหารของเฮาคือกันครับนี่ปลาเข็งปลาตะเพียนเด้อพี่น้องเด้อปลานิลนี่บ่าวน้องคือจะเอาเอาขึ้นเป็นเมนูเบิดแล้วครับผมสิเดี๋ยวเอาปลานิลมาปล่อยใหม่ปลานิลอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนี่ก็ใหญ่ไวแฮงเป็นเมนูของเฮาได้หลายแฮง นะ อุ่นครับเบิ่ง วุ้น ตะเพียนเด้อพี่น้อง ตะเพียนนี่ก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่ครับ เลี้ยงในบ่อดินเฮานี่ เลี้ยงไว้แป๊บเดียวแค่นั้นล่ะ นี่ก็สิประมาณห้าเดือนได้ครับผม แต่ว่าห้าเดือนของเฮานี่ได้กินหลายโตแล้ว ทั้งปลาดุกแหน่ ปลาตะเพียนนี่ก็ใหญ่ไว ปลาซิวน้อยนี่แฮ่งจะเต็มเลยครับนี่ ปลาซิวน้อยๆฝอยๆเฮานี่ ปลาซิวน้อยนี่ออกหลายเลยครับ อยู่ในนี่สิเพิ่นสิมาเอง ปลาซิว เพราะว่าของบ่าวนองนี่ก็สิติดหนองจักหน่อยนะครับเนาะ กลายเป็นปลาพวกปลาซิวน้อยเป็นรุ่นนี้เพิ่นก็สิมาขยายพันธุ์เองเพิ่น ถือว่าอยู่หม้องฮ่องน้ำนี่ก็ขยายพันธุ์เองได้ไวอยู่ครับผม ปลาซิวหางแดงนะครับเนาะ นะ แนมเบิ่งสิสังเกตเห็นตัวน้อยๆเพิ่นสิลอยอยู่ใต้น้ำ ลูกตะเพียนก็มีครับ เพิ่นก็จะออกลูกนะ นี่ ออกลูกมาอีกแล้ว ประมาณสี่ห้าเดือนนี่ก็ขยายพันธุ์ลูกเพิ่นได้แล้วครับนี่ เพราะว่าเป็นส่ำเราเลี้ยงในบ่อธรรมชาติเนาะครับเนาะ พุ่นเมื่อกี้ล่ะ เลี้ยงส่ำเลี้ยงในบ่อธรรมชาติเลย ก็เลยขยายพันธุ์ได้ไวนี่ครับ บ่อนี่สิใหญ่กว่าหมู่นี่ครับนี่ ความกว้างเพิ่นนี่ห้วยว่ามันสิสิบห้าเมตรอยู่เด้อครับเด้อ ความยาวนี่ก็สิประมาณสิบห้าเมตร มณฑลส่ำกันเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาให้เอาหนองนี่สิใหญ่กว่าหมู่นี่ครับนี่ เทิงสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องนี่ น่าสิเกี่ยวข้าวแหน่จักหน่อยแล้ว ครึ้มๆฝนก็รินๆปรอยๆลงมาจักหน่อยแล้วนี่ โอ้ ครับมาเลาะเบิ่งของกินข้างบ้านของเฮาเนาะครับเนาะ ก็ได้เป็นอาหารเมนูของเจ้าของนี่ล่ะ เฮ็ดไว้ครับผม นี่ ได้แล้ว ส่ำอยากกินปลาย่างมานี่แป๊บเดียว บักหอย หอยจูบ หอยเชอรี่ เอามาปล่อยไว้มางมเอาเลยครับ นี่ครับย่างมาทางนี้ก็จะเป็นปลูกไว้กำลังสิแตกยอดแทงยอดได้อยู่ครับ นี่ครับ มันกำลังสิแทงยอดขึ้นมาให้เราได้เบิ่งอยู่ พริกไทยเด้อครับเด้อ พริกไทย เพิ่นมีอยู่สามสี่ต้นว่าสิเอาขยายออกจากนี่อยู่หม้องนี้มันห่ม มันห่มหลายเพิ่นก็บ่ค่อยขึ้นครับผม แตกอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องสิได้เอาไปปลูกใหม่ครับนี่ มีอยู่สามต้น ฝั่งทางนี้ของเราก็สิเป็นใบเตย ใบเตยนี่ ใบเตยนี่ปลูกไว้ริมน้ำนี่งามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ได้ใช้ประโยชน์ใบเพิ่นหลายแล้วครับผม สามารถเอาไปขายได้ โอ้ เขียวชอุ่มเลย นี่ของเราก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็แหครับผมนี่ ว่าจะตึกปลา ตึกลงบาดเดียวเต็มแหอะยะ นี่ เอาอีพุกมาปลูกไว้ นี่ครับ เพิ่นก็ขึ้นอยู่ ขึ้นให้เฮาอยู่ นี่ครับผม อีพุกหรือว่าข้าวหมกเฮา บ่าวน้องได้ในเพิ่นแล้วมากา แล้วก็เอามาเหน็บไว้ เบิ่งปีหน้าครับ ปีนี้เพิ่นสิยกลงไปแล้วบัดปีหน้าเพิ่นสิขึ้นมาใหม่ก็สิต้นใหญ่กว่าเก่า เบิ่งนี่ก็สิเป็น อู้ เอามาปลูกไว้เด้อครับเด้อ เป็นหญ้า กระชายดำเด้อพี่น้อง เอากระชายดำมาปลูกไว้ นี่กำลังแตกงามเลย ขยายไปพุ่นไกลเลย โซนนี้เป็นกระชายดำแน่ นี่ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนาง เล็บมือนางเด้อครับเด้อ ปีหน้านี่ก็คือสิได้กินหน่วยอยู่ ขมิ้นกินหัว กินหัวได้แล้วเด้อครับ ขมิ้นเฮา ดูนะ หัวเพิ่นโผล่ขึ้นจั่งซี้ก็คือเอาไปกินได้แล้ว จักหน่อยต้นเพิ่นยุบลงไปนี่ เฮาก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้อีกเลยครับ ต้นเพิ่นก็สิยุบลง เวลานั้นเพิ่นก็สิขึ้นใหม่นะครับเนาะ เป็นกล้วยของเฮาก็สิเป็นกล้วยไข่ โซนนั้นที่จะมีกล้วยไข่นำ นี่ก็จะเป็นบักพริก นี่ต้นบักพริกเอามาปลูกไว้กาไว้ข้างๆบ้านเฮา นี่ โซนนี้เป็นข้างบ้านครับ แหงนขึ้นไปพุ่นครับพุ่น บักหุ่งสุกบาด เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเอาบักหุ่งสุกก่อน มะละกอ อู้ อยู่ข้างๆบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้างบ้านเฮา นี่ครับ ข้างบ้านเฮาก็เพาะในอะโวคาโดไว้นำเด้อครับเด้อ กาเบี้ยเพิ่นไว้ ข้างล่างก็สิมีบักพริกนำ บ่าวน้องกาไว้นี่ ขึ้นแตกดีแล้วครับ เริ่มจะเอาไปขยายพันธุ์ไปปลูกได้หลายต้นแล้ว ไปปลูกไว้ตามสวนเฮานะครับเนาะ นี่ เพาะไว้ข้างบ้านเด้อพี่น้อง ข้างครัวของบ่าวน้อยล่ะ ย่างมานี่ก็จะมะละกอนะครับผมเนาะ ขึ้นไปเอามะละกอใหม่ นี่ สวนมะละกอเฮา สุกแล้วครับผม มะละกอเฮานี่ ปลูกไว้ข้างๆบ้านเฮานี่ละ นี่ครับ โซนทางนี้ก็สิมีต้นบักนาวแน่ นี่ขึ้นข้างบ้านนี่ของกินเบิดเด้อพี่น้องนั่น นั่นก็คือเป็นใบไอ้อันเฮาตำลึงเด้อครับเด้อ ยอดตำลึงนี่ก็สามารถเอาไปแกงจืด หรือว่าเอาไปกินกับป่นแจ่วได้ครับ ก็เลยบ่ได้เอาออก ให้เพิ่นขึ้นอยู่ข้างครัวเลย นี่ ข้างครัวอยู่หน้าเฮา มา มาปิดมะละกอเบิ่ง โอ้ มะละกอสดๆจากต้นเลยเนี่ย โอ้ พุ้นครับเบิ่ง หน่วยเพิ่น หน่วยบักใหญ่เลยบัด นี่ ได้แล้ว ได้กินแล้ว ของกินข้างบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะสุกต่อกันอีกครับผม จักหน่อยเดี๋ยวก็สุก หน่วยหนึ่งสุกแล้วก็หน่วยสองสิสุกต่อ ข้างบนนี่ก็หน่วยน้อยเพิ่นนี่ก็ตำได้ ฝั่งพุ้นจะเป็นต้นพลูเด้อครับเด้อ ขึ้นข้างๆกัน นี่โซนข้างบ้านเฮา ปลูกต้นมะนาวไว้ครับผม สองสามต้น